เห็นไหมคะว่าเราสามารถเอาสีไม้เนี่ยมาทับงานขาวดำนะคะ แถมได้เป็นภาพสีที่สวยสมจริงได้นะคะ ด้วยวิธีนี้ย้อมไปก่อน อย่าลงเข้มมากนะคะ นักเรียนบางคนกดน้ำหนักเยอะเกินไป สีมันจะตัน พอสีมันตันแล้วเราผสมสีไม่ได้นะ ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ ระบายสีไม้ทับ drawing อย่างนี้ก็ได้เหรอคะเนี่ยครูภร คุณครูบอกแล้วศิลปะมันหลากหลายค่ะ <laughs> หลากหลายจริงๆด้วย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปวาดรูปไททันเอเลนเต็มตัวนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาแสดงขั้นตอนการระบายสีไม้ให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยวาดตามครูในคลิปที่แล้วเนี่ย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบขาวดำแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เป็นทักษะความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือจะกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนก็ได้นะคะ เพื่อวาดตามให้เป็นรูปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าคุณครูมีเทคนิคยังไงในการระบายสีไม้ทับ รูปขาวดำที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาเตรียมสีไม้กันก่อน ครั้งนี้เนี่ยคุณครูใช้เป็นสีไม้ของคอลีนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสียี่ห้อไหนอยากให้คุณครูทดลองใช้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยคุณครูจะใช้อยู่ประมาณสี่สีนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเนื้ออ่อนนะคะ สีเนื้ออ่อนเนี่ยก็เป็นเบอร์สี่ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็สีเนื้อ ออกส้มๆหน่อยนะคะ คุณครูเรียกว่าสีเนื้อเข้มละกัน เบอร์สี่หนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มนะคะ เบอร์ห้าศูนย์แปด นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคอลีนก็ใช้ตาม เบอร์ที่คุณครูบอกได้เลยนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ใช้นิดเดียวตรงปากนะคะ เบอร์หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีสีที่ใกล้เคียงเนี่ย จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ย เอามาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีสีเนื้อสองเฉดนะคะ ก็เราสามารถใช้สีเนื้ออันนี้อันเดียวทำเป็นสองเฉดก็ได้นะคะ ก็คือใช้เบากับกดให้หนัก มันก็จะได้อ่อนกับเข้มนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ พอดีคุณครูมีสองเฉด คุณครูก็เลยใช้สองเฉดนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่คุณครูได้สอนวาดไว้แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว ซึ่งก็ค่อนข้างจะ เป็นภาพที่วาดยากนะคะ แต่ว่าก็เห็นว่านักเรียนเนี่ยวาดส่งกันมาเยอะมากเลยนะคะ คุณครูว่า มันยากแล้วนะ แสดงว่านักเรียนเราเก่งขึ้นใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเอา ไททันเอเลนอันน่ากลัวน่าสะพรึงกลัวนี่ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้สีก่อน ก็จะได้ประมาณนี้ สีอ่อนๆนี้นะคะ สีเนื้อเข้มๆนะคะสีน้ำตาลเข้มก็ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็สีแดง ก็ประมาณสี่เฉดนี้ ทีนี้ <coughs> แต่ละสีนี่เราสามารถหนักเบาได้นะคะ เช่นสีนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะไล่ เข้มไปอ่อนได้ นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ช่วงไหนของ ของสีนะคะ อยากให้อ่อนเราก็ใช้ช่วงนี้นะคะ ใช้น้ำหนักมือแบบนี้ อ่ะ สีนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ สามารถไล่น้ำหนักได้นะคะ ว่าเราจะใช้สีช่วงไหนนะคะ ครูถึงบอกว่าถ้ามีสีเนื้อสีเดียวแล้วก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สีแดงไม่ทำให้ดูแล้วนะ น้ำตาลไม่ทำให้ดูนะ มันก็เหมือนกัน รูปไททันเอเลนเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย เอ่อ เราได้ใช้สีดำลงไว้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองลองลองให้ดูนิดนึงเนาะ สมมุติว่าคราวที่แล้วเราลงแบบนี้ไว้ นะคะ เป็นกล้ามเนื้อเนาะ แบบขาวดำแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้สีไม้สีดำทำได้เลยนะคะ มันจะเข้ากันดีกับสีไม้สีอื่นๆด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงส่วนที่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสว่างใช่ไหมคะ ตรงสีเทาๆเขาเรียกว่าสีกลาง ตรงสีเข้มๆเขาเรียกว่า สีเข้ม <laughs> นั่นแหละนะ จะเรียกว่าอะไร ก็คือสีสว่างกลางเข้ม เออ นะ สีสว่างเนี่ยคุณครูก็จะแทนค่าด้วยสีนี้นะ คุณครูเอาสีนี้ลงไปเลย ลงเลยออกมาทับสีเทาได้เลยนะ หรือว่าสีกลางได้เลยนะ ต่อไปคุณครูก็จะใช้สีนี้นะ ทับทั้งหมดนะคะ ที่เป็นสีเข้มกับสีกลาง เว้นแสงไว้นะคะ อ่า ทับเป็นคล้ายๆลวดลายแบบเดิมนะคะ คือเส้นคราวที่แล้วมายังไง คราวนี้ก็ทับแบบเดิมนะ ไม่ใช่ไปขวางเป็นแนวอื่นนะคะ ทีนี้เราก็เอาสีนี้เชื่อม ก็คือเบาน้ำหนักประมาณเฉดประมาณนี้นะ แล้วก็เชื่อม เชื่อมก็คือเอามันเข้าไปในสี รอยต่อระหว่างสองสีนิดหน่อย ให้มันค่อมกันนะคะ ทับเข้าไป มันก็จะ เข้ากันนิดหน่อยนะ แบบกลมกลืนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ นะ ส่วนตรงที่มันเป็นสีมืดๆเนี่ยเราก็กดหน่อย ก็ใช้เฉดนี้ กด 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 อืม แบบนี้เห็นไหม พวกสีดำมันก็กลายเป็นสีเนื้อเข้มไปแล้ว ถ้าเนื้อเข้มจัดๆเราค่อยใช้สีน้ำตาลนะ มาขีดนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาทำในภาพของไททันเอเลนกันเลยนะคะ หากระดาษหนึ่งมาลองมือนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราทับเนี่ย ฝ่ามือเราอ่ะมันจะขยี้ทำให้ภาพมันเบลอนะคะ แล้วก็สกปรกไปทั่วด้วย เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มทำจากตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ก็รูปทรงคล้ายๆกับที่เมื่อกี้ทำให้ดูเลยนะ เอาละนะ เอาสีอ่อนระบายไปก่อนนะคะ ทับสีเข้มเล็กน้อย นะทับเข้ามาเล็กน้อยเนี่ยกำลังทับอยู่ ทับเข้ามาเล็กน้อยเป็นรอยตรงรอยต่อนะ มันจะได้เชื่อมกัน จะสาธิตให้ดูสองอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำเร็วๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ต่อไป สีเนื้อเข้ม ทับในส่วนเงา ถ้าเรากดเข้มก็ตรงที่มืดๆนะคะ ถ้าเราเบามือก็ตรงที่อ่อนๆเนี่ย ตรงนี้คุณครูอยากจะให้มันซอฟกัน คุณครูก็จะเอาสีเนื้อเนี่ยเกลี่ยเข้าไป ไล่มันเข้าไป เบาๆมือเข้าไปนะ อันนี้ก็เบาๆ ผมนี่ก็เป็นสีดำนะ ปล่อยมันไว้ นะ อันนี้ซอฟๆเข้าไป นะ ตรงที่มันเข้มๆก็กดน้ำหนักของสีเนื้อหน่อย มันก็จะเข้ากันเห็นไหม อันเนี้ยมันยังไม่เข้ากันใช่ไหม มันแค่เหลืองกับดำเทาๆ เอาเนี่ยเนื้ออมแดงเนี่ยส้มๆ เกลี่ยเข้าไป สีดำเทาที่ถูกทับเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำตาลนะคะ อ่า เพราะว่าสีเนื้อเนี่ยมีค่าเป็นสีส้มนะคะ ส้ม สีส้มบวกสีดำก็กลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่า อย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าตรงเนี้ยมันมีเข้มๆมืดๆใช่ไหม ถ้ามันดำแล้วมันแบบดูคนละเฉดไปเอาน้ำตาลนะ มากรีดหน่อย เท่านี้เราก็จะได้กล้ามเนื้อปูดๆแบบสีเนื้อแล้ว เร็วไหมคะ <laughs> เร็วมากเลยใช่ไหม อ่ะ เอาอีกทีนะ มา ลงไปก่อน ไอ้ตรงนี้น้ำหนักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันสามารถกดเข้มได้กว่านี้นะ แต่คุณครูจะเอาแค่นี้ เพราะครูอยากให้มันดูสว่าง นะ เดี๋ยวมันจะมืดทับกันไปหมด อ่า อย่างนี้นะ นะ ทำกดน้ำหนักสีไม้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเฉดเนี้ย ประมาณช่วงนี้นะ เดี๋ยวนักเรียนจะงงว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร นะ อ่ะ เปลี่ยนสี ทับตรงเข้มก่อนนะ จะได้แบบกดๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆเบามือ ไล่ซอฟเข้ามา ค่อมเข้ามา เลยสีเทาดำเข้ามาหน่อย หา เข้าหาสีเนื้ออมเหลือง นี่ถ้าเกิดว่าตอนแรกที่เราแรงเงาสีเทาเนี่ย เราใช้สีไม้สีดำเนี่ย มันก็จะยิ่งเข้ากันมากกว่านี้นะคะ ทีนี้ ไอ้ อี อี เนี่ย คราวที่แล้วคุณครูใช้ อี อี ในการแรงเงาให้ดูนะคะ ทำคลิปเป็นแรงเงาไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ อ่า อันนั้นก็ ก็เลยเป็นสีแบบนี้นะ นี่มาวาดอันเดียวนี่ได้สองคลิปเลย จริงๆตั้งแต่แรกจะทำเป็นสีไม้ให้ดูตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าแต่ว่าคลิปมันยาวมากนะคะ คุณครูก็เลยขอตัดเป็นสองคลิปก็เลยได้ขาวดำมาอันนึงก่อน นักเรียนก็มาดูกันเยอะนะคะ คลิปไททันเอเลนเนี่ย เอาสีน้ำตาลช่วยเกลี่ยๆหน่อย เพิ่มอีกน้ำหนักหนึ่ง อืม เห็นไหม สวยงามเข้ากัน ใช้หลักการแรงเงาเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลยนะคะ แค่ทำตามเทคนิคที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆคุณครูจะระบายสีไปตามทิศทางของกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการทำให้ภาพสมจริงนะคะ เพราะว่าทิศทางของการระบายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการจะบ่งบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ลงสีเนื้อไปก่อนนะ ด้วยน้ำหนัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนเดิม นะทำไปทีละส่วนก็ได้นะ ต่อไป เชื่อมนะคะ ใช้สีเนื้อส้ม เชื่อม เหลือสีเก่าไว้เป็นแสง อย่าลืมนะต้องเหลือนะ ไม่ใช่ทับทั้งหมดนะ แล้วก็เชื่อม นักเรียนสังเกตว่ามันค่อมกันอยู่เห็นไหม มันมีสีเนื้อแลบๆ บวกกันอยู่ อันนี้ นะ คุณครูก็พยายามทำให้มันซอฟเข้าหากันนะคะ ระหว่างสีดำที่เป็นขีดๆเนี่ย คุณครูก็จะ ทับแล้วก็ ระบายเลยเข้ามาหาแสงหน่อย แสงก็คือเนื้อเหลือง อืม โอเคนะ ทีนี้เราก็ เอาสีเนื้อเนี่ยกดไปนิดนึง ตรงที่ มันเป็นดำเข้ม อ่า กดลองไปก่อน เดี๋ยวเรามีน้ำตาลช่วยอีกหนึ่งเฉด อืม โอเค น้ำตาลมาช่วยแล้ว น้ำตาลมาสะกิดเข้ม ให้ลึกในบางจุด เห็นไหม น้ำหนักก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม นะคะ เราสามารถกดให้เข้มแล้วก็ผ่อนให้เบาได้นะคะ นักเรียน อืม ตรงนี้ครูรู้สึกว่าครูจะลงสีดำเข้มไปนิดนึง ตั้งแต่ตอนที่ drawing นะ เดี๋ยวก็ทำแบบนี้ไปทุกส่วนนะคะ ลงสีเนื้อทับหน้าได้เลยนะคะ เว้นตาขาวกับฟันไว้นะคะ ไม่ต้องระบาย ตรงผมก็เป็นสีดำไม่ต้องระบายเหมือนกันนะ อ่า ฟันให้ขาวๆไว้ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรจ๊ะ ฟันขาวจั๊วะเลยเรียงกันสวยด้วย นะ ตอนนี้ก็เป็นไททันหน้าเหลือง ต่อไปก็เอาสีอมส้ม มาทำตรงส่วน มาระบายตรงส่วนสีเทานะ ให้เป็นเทาอมส้ม มันจะได้เข้ากัน แต่ตัว สีเหลืองต้องเหลือไว้นะ <laughs> น่ากลัวจัง ทำไมนักเรียนชอบไททันกันคะ ครูว่าน่ากลัวมากเลย เห็นนักเรียนคอมเมนต์มากันเยอะเลยว่าชอบ อันนี้ใส่ตรงตรงเงาเท่านั้น แล้วก็ตรงที่รอยต่อเชื่อมๆนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาล ตรงนี้ เห็นไหมคะว่าเวลาเราฝึก drawing ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สามารถจะเชื่อมกับงานสีไม้ได้ เหมือนเป็น เทคนิคที่เชื่อมต่อกันกับ การแรงเงาได้ ไม่ยากเลยนะคะ ใส่แล้ว เอาแดง ใส่เหงือกท่านหน่อย ทับไปเลยนะ อืม แดงมาก ไม่มีริมฝีปากเลย ทาเหงือกให้เป็นแดงๆ มีแต่เหงือกแดงๆนะคะ ไม่มีริมฝีปากเลย น่ากลัวจริงๆไททัน บางทีครูก็ขีดมาเป็นร่องฟันนิดหน่อย ขีดดีๆนะ เดี๋ยวเลือดออกตามไรฟัน <laughs> โอ้ยน่ากลัวหนักกว่าเดิมอีก คราวที่แล้วครูก็ว่ามันน่ากลัวแล้วนะเนี่ย วาดไปนะ แล้ววางไว้ครูก็หันไปมองแล้วครูก็ตกใจว่ามันน่ากลัวอะไรอย่างนี้ นี่สีเทาแล้วครูเอา อี อี มาถูให้เป็นเทาหน่อย จริงใช้สีไม้ก็ได้นะ แต่ อี อี มันอยู่ใกล้ เทาแล้วเทาแล้ว เอา อี ขีดบางส่วน เพราะบางส่วนมันเป็นดำเนาะ มันไม่ใช่น้ำตาล ศิลปะมันหลากหลาย ใครทำต่อเองได้ทำเลยนะ ใครยัง ไม่มั่นใจก็ดูคุณครูไปก่อน คุณครูอาจจะสปีดไปบ้างนะคะ ช่วงหลังๆ เพราะว่าสอนไปแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวอีก คราวที่แล้วสอนเร็วๆ นักเรียนก็วาดตามกันทันเยอะนะคะ หรือว่าใครวาดตามไม่ทันแล้ว ก็ไม่ได้บอกก็ไม่รู้นะ ส่วนคนวาดทันเขาก็บอกมาว่าเขาวาดทันกันนะ นักเรียนก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะคะ ว่าใครอยากให้วาด เอ่อ ยากๆแบบนี้แหละ หรือว่าอยากอยากจะได้ง่ายๆกว่านี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ครูคิดว่านักเรียนที่ดูมานานแล้วเนี่ย ก็คงจะเติบโตไปพร้อมๆกับ ฝีมือที่มีมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ นะก็เหมือนกับเราได้เลื่อนขั้นนะเออเลื่อน เลื่อนชั้นนะเนี่ยเป็น up level กันซะหน่อย เลื่อนขั้นเป็นยากขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนตอนหลังก็คงจะแบบเป็นยอดฝีมือกันไปเลยนะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ คุณครูก็จะมีเทคนิคค่อยๆทยอยมาสอนนะ อาจจะสอนง่ายๆก่อนต่อไปก็จะมียากขึ้นแน่นอน โอ้โหจริงๆแล้วแค่สีเนื้อสีเดียวทับสีดำนี่มันก็เอาอยู่แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าครูมีความรู้สึกว่าสีดำมันออกเทาๆไง ถ้าเราแบบเอาสี มาเชื่อมนิดนึงตรงกลางเนี่ย ภาพมันจะดูยิ่งสมจริงนะ อืม ย้อมสีก่อนอ่ะย้อมย้อม อันนี้เหมือนเรากำลังย้อม เอาสีเนื้อมาย้อมเป็นน้ำหนักที่หนึ่งก่อนนะ อืม เท่มาก ย้อมไปก่อน อย่าลงเข้มมากนะคะ นักเรียนบางคนกดน้ำหนักเยอะเกินไป สีมันจะตัน เพราะสีมันตันแล้วเราผสมสีไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องผ่อนน้ำหนักมือให้เกิดรอยช่องว่างในกระดาษบ้าง ช่องว่างในกระดาษเนี่ยเรา จะเชื่อมสีนะคะ เราจะเอาสีอีกสีหนึ่งเนี่ยเข้ามาผสม สีอีกสีหนึ่งจะได้เข้ามาผสมได้ง่ายขึ้นนะคะ สมมุติถ้าเราลงน้ำหนักแบบแน่นๆเลยอ่ะ มันก็จะทำให้เราผสมสีไม่ได้ เพราะว่าไม่มี ช่องว่างนะคะ ในกระดาษให้เรา ผสมแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ตอนถูเนี่ยเหลือแสงไว้ด้วย สีเนี่ยมันจะอยู่ตรง รอบๆนะ ก็เหมือนกับเราทำ drawing อีกรอบหนึ่งด้วยสี เหมือนเราใส่น้ำหนักเงาอะเนาะ น้ำหนักเงา ด้วยสีเท่านั้นเอง แทนที่จะเป็นขาวดำ นักเรียนพอจะเข้าใจถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้สิ่งที่เราเรียนรู้มาในงานขาวดำที่ผ่านมาเนี่ย มันกำลังเชื่อมต่อกับสีแล้วนะคะ ไล่ๆไปนะ เข้มไปอ่อน ตรงอ่อนเหลือไว้นะ อย่าทับหมด เดี๋ยวแบนแต๊แต่แทนที่จะนูนก็แบนแต๊แต่เลย ถ้าเราทับหมดกลายเป็นสีเดียว น้ำหนักไม่ครบหนึ่งสองสามไม่นูนนะคะ ดูกันไปนะคะ ถ้าตรงไหนนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ ตรงนี้ต้องทำยังไงก็หันมาดูครูภรนะ โอ้โห รูปนี้ดุดันมากๆเลยนะคะ พอลงสีไม้ก็ ดูทรงพลังขึ้นไปอีกแบบนะคะ สีที่หนึ่งลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนเหมือนเดิมนะ เอากระดาษมาลองมือไว้ จับกระดาษให้มั่นนะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห ได้เทคนิคแปลกใหม่ ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ ระบายสีไม้ทับ drawing อย่างนี้ก็ได้เหรอคะเนี่ยครูภร คุณครูบอกแล้วศิลปะมันหลากหลายค่ะ <laughs> หลากหลายจริงๆด้วย นะสีเนื้อน้ำหนักที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ ทับส่วนเงาแล้วเหลื่อมๆออกมา ต้องพูดบ่อยๆเดี๋ยวนักเรียนลืมทับหมดเลย นะอ่ะดูคุณครูแล้วกันเห็นไหม พูดเตือนตัวเองด้วยเดี๋ยวตัวเองเดี๋ยวคุณครูก็ลืมทับหมดเหมือนกัน รูปนี้เนี่ยโหดสุดตั้งแต่ทำคลิปสอนมาแล้ว นะไอสิ่งที่เหลือไว้เนี่ย มันทำให้ดูนูนนะ กระดาษนี่คุณครูใช้เป็นกระดาษวาดเขียนแปดสิบปอนด์นะคะนักเรียนถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษผิวเรียบนะคะถ้าเป็นร้อยปอนด์ก็ร้อยปอนด์ ถ้าใช้ร้อยปอนด์นะคะก็เป็นร้อยปอนด์เรียบนะคะเพราะว่าร้อยปอนด์เรียบเนี่ยมันสามารถระบายสีไม้ก็ได้ drawing ก็ได้แล้วก็ระบายสีน้ำก็ได้นะคะ ส่วนร้อยปอนด์หยาบที่มันหยาบก็คือมันจะขรุขรุขระขระนะคะ เนื้อมันจะแบบเหมือนแบบพรุนๆหน่อยนะคะอันนั้นก็คือเหมาะสำหรับระบายสีที่ใช้พู่กันอย่างเดียวนะคะ สีไม้เขาจะไม่เหมาะเลยนะเขาจะตก ตกล่องนะมันทำให้เวลาเราเกลี่ยสีอ่ะหรือทำงานที่เก็บละเอียดอ่ะมันจะทำไม่ค่อยได้นะ สีไม้ก็ใช้ร้อยปอนด์ดีเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบกดน้ำหนักเยอะๆนะคะแบบว่ากระดาษ เอ สี่ กดทีทะลุไปยันโต๊ะ <laughs> ก็เปลี่ยนกระดาษหน่อยก็ได้นะ มีนักเรียนมือหนักๆหลายคนนะคะเวลามานี่คุณครูต้องเปลี่ยนเป็นกระดาษหนาๆให้เขา นะคะงานเขาถึงสวยไม่งั้น กดทีกระดาษขาดหมดนะลบสองทีไปหมดแล้ว พยายามบอกให้เขาเบาเขาก็เบาไม่ได้นะบางคนน้ำหนักแบบมือหนักอะ่ะ ก็เปลี่ยนกระดาษซะเลยนี่เป็นวิธีแก้ไขแล้วงานเขาก็สวยนะสวยแบบหนักแน่น นี่หน้าอก นะคะทำร่องเข้มๆไปเลยหนาๆนะแล้วก็เกลี่ยออก เกลี่ยออกเกลี่ยออก นี่ช่างเข้ากันเหลือเกิน ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาจากร่องลึกนะหลุม ไอ้ตรงนี้มันเป็นหลุมนะ เป็นหลุมเป็นร่องลึกนี่ครูใช้น้ำตาลเข้มนะไม่ใช่ดำ สีดำครูยังไม่เอาออกมาเลย เดี๋ยวค่อยเอาออกมาตอนทำผมแล้วกัน นะ พอดีใช้สีน้ำตาลแล้วก็ใช้ทีเดียวตรงตรงร่องลึกนะเพิ่มความลึก เท่มาก โหดมาก ลงน้ำหนักที่หนึ่งกันต่อคุณครูจะทำเป็นส่วนๆเนาะนักเรียนก็ควรทำเป็นส่วนๆเหมือนคุณครูนะคะ จะได้ไม่งง เพราะว่าเราจะได้มี สติพอที่จะ ดูว่ากล้ามเนื้อไหนเป็นกล้ามเนื้อไหนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดลงไปหมดเลยมันจะงงๆเพราะว่า เวลาสีไม้ทับไปแล้วเนี่ยเส้นมันก็ จะแยกยากขึ้นนะคะ เปลี่ยนสี ไว้เดี๋ยวคุณครูจะหาเทคนิคดีๆมาสอนกันอีกนะคะ สำหรับนักเรียนที่ฝึกวาดกันมาตลอดนะคะ ก็คงมีฝีมือพัฒนาขึ้นกันมากมายแล้วนะคะ ดีใจจังเลยก็พอทำคลิปไปส่วนใหญ่นักเรียนก็จะ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ก็นักเรียนที่ ยังไม่เคยส่งมานะคะ แล้วฝึกวาดแล้วอยากจะส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ก็ส่งมาได้ใน Facebook นะคะ ชื่อสอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้านะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็พอไปถึงหน้าหลักเนี่ยก็กดถูกใจให้คุณครูก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็หาคำว่ากลุ่มนะคะ มันจะอยู่ตรงแถบ ตรงหน้าหลักเลยนะคะ หน้าแรกเลย จะอยู่บนๆนะคะ ก่อนที่จะมีโพสต์นะคะ มันจะมีเขียนว่ากลุ่ม นะคะ ก็ขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะ กลุ่มก็ชื่อกลุ่มครูภรสอนศิลปะง่ายๆเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆอยู่กันเป็นพันคนแล้วค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่น่ารักค่ะ มีภาพวาดอะไรอยากจะให้เพื่อนๆดูก็โพสต์เข้ามาได้นะคะ ส่วนภาพที่ฝึกวาดตามคลิปสอนของครูภรนะคะ ครูภรก็จะทยอยนำมาโพสต์โชว์นะคะ ในคลิปสอนถัดๆไปนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็มีผลงานมาฝากกันนะคะ ได้แก่ผลงานตามนี้เลย นะคะ มีความตั้งใจกันดีมากๆนะคะ ดีใจค่ะที่นักเรียนมาฝึกวาดรูปกันบ่อยๆนะ ดีใจที่นักเรียนมีฝีมือพัฒนาขึ้น ถ้าเกิดใครฝึกวาดรูปกับคลิปสอนครูภรแล้วนะคะ ก็ ก็ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูได้ในกลุ่มนี้เลยนะคะ ผลงานสวยๆทุกคนเลยนะ อืม แล้วได้ทำสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราชอบนั้นเราก็ทำได้ดีนะ ถ้าเราพัฒนาทำได้ดีนะ คุณครูจะคอย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ดีใจที่นักเรียนมีความสุขกับการวาดรูปนะคะ ส่วนนักเรียนที่อยากจะมาเรียนกับครูภรนะคะ คุณครูภรสอนอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสองนะคะ ชื่อศูนย์ศิลปะ Think About Art นะคะ อยู่ชั้นสองเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ ก็ที่กรุงเทพนะคะ ก็คุณครูสอนรอบหนึ่งอ่ะไม่เกินสี่คนนะคะ ก็มีสอนหลายวิชานะคะ สอนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่า ไม่สะดวกมาเรียนกับครูภรที่เมเจอร์นะคะ ก็มาติดตามกันได้ใน ช่อง YouTube นะคะ คุณครูก็จะมีเทคนิคดีๆมาสอนอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็บางครั้งคุณครูก็จะเปิดเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ถ้าสนใจก็ลองติดตามข่าวสารนะคะ ก็เป็นรอบมั่ง เป็นบางทีก็เรียนเดี่ยว บางทีก็เรียนกลุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็ลอง ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ เน้น ไม่เน้นทุกเส้นแล้วนะ คุณครูจะเน้นแค่ส่วนที่ลึก นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เป็นเล่นไป เร็วมากเลย เน้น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  นี่น้ำตาลเข้มนะ ไม่ใช่ดำ เดี๋ยวคุณครูเอาสีดำออกมาดีกว่า มาทำผมกันนะคะ เราก็เตรียมสีมาสองสีนะคะ สีเทากับสีดำนะคะ ตอนนี้ผมมันจะไม่ค่อยเข้ากับสีตัวนะคะ เพราะว่าผมมันโปร่ง นะคะ ด้วยความที่เราใช้เป็นแค่ drawing นะคะ ตอนนี้สีมันแน่นแล้ว เราก็จะต้องเอาสี ไม้มาระบายผมไปด้วยเลยนะคะ เอาสีเทาอ่อนนะคะ ระบายทับแสงก่อน จริงๆระบายทับแสงและเงาไปเลยนะ เพราะว่าเงามันรับได้อยู่แล้ว แต่อย่ากดน้ำหนักมากนะ เพราะว่าสีเทาจะทำให้สีดำจืดนะ เราระบายในส่วนของแสงนะคะ สีดำจะจืดแล้วเนี่ยครูว่าเอาใหม่ เราระบายสีดำใหม่ดีกว่า สิ่งที่ครูกลัวคือเอาไลน์หาย เอาใหม่นะ เดี๋ยวเราระบายสีดำไปก่อน ล็อกสีเข้มไว้ก่อนเหมือนกับวิธีที่เราเคยทำมาตลอดนะ เมื่อกี้พอเราเอาสีเทาลงแล้วเนี่ย มันเริ่มใกล้เคียงกัน แล้วทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราลงไปเรื่อยๆเราอาจจะหาย หายเดี๋ยวจะมีปัญหา ล็อกสีเข้มไปก่อน ใครอยากให้เป็นสนิทก็ได้นะ ใครอยากจะไม่สนิทก็เว้นไว้ อย่างคุณครูก็จะเว้นไว้อย่างเงี้ย นะ ตรงที่เว้นไว้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เป็นสีเทา ลองทับอีกทีนะ มันไม่ค่อยเข้ากับ ที่เรา drawing ไว้ ถ้าเกิดว่านักเรียนที่ยังไม่เคยทำ เพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วอยากจะลองเนี่ย ตอน drawing ใช้สี ไม้สีดำ drawing ได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องทำสองครั้ง นะ คุณครูใช้เป็นดินสอแรงเงา เพราะว่าจึงตัว สีสีไม้สีดำเราก็แรงเงาได้เหมือนกัน ใช้อ่อนเข้มได้เหมือนกัน แต่เนื้อสีความเป็นสีไม้มันจะเข้ากันกว่าในงานนะคะ ทำให้งานเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่ากลมกลืนกัน ทับไปเลยนะ แล้วก็แรงเงามาหน่อยๆ ตามที่เราทำตอนแรกนะ ทับไปก่อน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวมันจะเข้ากันมากกว่า อืม ทีนี้ลองเอาสีเทา มาทับดูนะ อืม แล้วก็ไม่ต้องไปลงตรง ไม่ต้องกดมากนะ กดมากเดี๋ยวทึบ ทึบเกินไปก็ไม่สว่างอีก พอไม่สว่างมันจะใกล้เคียงกับสีดำปุ๊บมันจะแบนแต่แต่เลย ผมก็จะไม่นุ่มสลวยสวยเก๋ นะ ระบายเฉพาะตรงส่วนแสงนะ บางส่วนที่มันเบลอๆไปเดี๋ยวเอาสีดำมาขีดเพิ่มอีกนิดหน่อย จะเสร็จแล้วนะคะนักเรียน รูปที่นักเรียนวาดออกมาสวยไหมคะ สนุกไหมคะวิธีนี้ คุณครูว่าสนุกมากเลยนะเนี่ย ได้ผลลัพธ์สวยด้วย ขีดขีดเพิ่มหน่อยอะไรหายหายไป ไม่เอาสีดำมาขีดแล้ว เพราะบางส่วนมันก็จะหายไป บางส่วนเราอยากจะเน้นเพิ่ม อืม รูปนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ มาดูมาร่วมวาดมาร่วม มาคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็คอยติดตามรับชมกันไปนะคะ ว่าคลิปหน้าคุณครูจะ นำเทคนิคอะไรมาสอนกันบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ใครชอบก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้มาวาดรูปด้วยกันนะคะ เราจะได้มีคนที่ชอบวาดรูปนะคะ เหมือนๆกันนะคะ ภาพนี้คุณครูก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย